ซิงค์คอป o ปอเรชั่นสมาคมศิลปินไทย Overdrive กีตาร์คอนเทสต์ครั้งที่12งงานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย การเป็นกีตาร์มือหนึ่งของเมืองไทยชิงรางวัล100,000บาทพร้อมช้วยรางวัลรุ่นโอเพนไม่จำกัดอายุเพศเชื้อชาติและการศึกษารุ่นจูเนียรอายุไม่เกิน15ปีส่งผลงานการเล่นกีตาร์อของคุณเองความยาวไม่เกิน5นาทีมาที่ Facebook Overdrive Guitar Contest ร่วมชมและโหวตผู้เข้ากันขานด้วย OBD Coin บน www.obdcoin.com ปิดรับผลงาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่02 203 0423 081 234 5207 line at obdcoin สนับสนุนโดยอย่าพลาด Overdrive g u i t a r Contest ครั้งที่12